สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับนากับผมจิ๊บ SakuraNene กันอีกเช่นเคยนะ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกม BanG Dream Girls Band Party เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น กับการรีวิว Event ใหม่เหมือนเดิมเช่นเคยครับนะ ก็วันนี้ Event ใหม่นะครับ ก็จะเป็นคิวของวง Afterglow บ้างแล้วล่ะครับ หลังจากที่ Event ครั้งที่แล้วเนี่ย ก็จะเป็นคิวของวง Pastel เนาะก็บอกเลยครับว่า Event นี้ พร้อมยิ่งกว่าพร้อมเสียอีกนะครับ เพราะว่าแหม่เกินคาดจริงๆนะสำหรับทีมในการปั่น Event ในครั้งนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นเพราะอะไรเนาะแต่ก่อนอื่นเลยนะ ก็มีเพลงใหม่มาหนึ่งเพลงก็เป็นเพลง original ของวง Afterglow โดยเฉพาะเลยนะครับ เพลงนี้มีชื่อว่า Say Cheese นะครับนะ ก็ง่ายๆว่า ชีสถ่ายรูปอะไรประมาณนี้เนี่ยแหละนะครับนะก็เตรียมเซลฟี่อะไรประมาณนี้ก็สามารถกดรับไปที่กล่องของขวัญได้เลยนะ ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ โอเค กดรับเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปรีวิวเพลงกันก่อนดีกว่าเนาะโอเค
よーし。
แม่ฮิมาริจังน่ารักเหลือเกิน โอเค ไปที่ Afterglow ครับ นี่ เพลงนี้ครับ Say Cheese นะครับ ระดับความยากนะ ก็คือ Easy 7 Normal 14 Hard 22 แล้วก็ Expert 26 นะ ก็ถือว่าเดี๋ยวจัด Very Hard เลยแล้วกันเนาะก็คือ Expert แล้วกันเนาะประมาณนี้ครับนะ แต่ว่าพอเล่นจริงอาจจะเป็น 27 ก็เป็นได้ครับ <laughs> เดี๋ยวนี้ BanG Dream มันชอบหลอกดาวนะฮะแหม
どうぞよろし。
นึกว่าจะง่ายที่ไหนได้ยากนะครับนะโอเคต่อไปครับ ก็ยังไม่มีอะไรนะ ก็เพิ่มมุกแก๊กเนาะก็ช่างมันแล้วกันมันไม่สำคัญอะไรหรอกนะ ไป ต่อมาครับก็คือเรื่องของตู้กาชาเนาะส่วนคาโอรุก็ปล่อยให้มันพูดคนเดียวไปนะฮะส่วนอันนี้ก็จะมีน้องซึกุมิจังกับทางด้านของน้องโมกะกำลังคุยกันอยู่เนาะ ส่วนโปรก็ อยู่ตลอดกาลไม่เคยไปไหนนะครับนะ แค่นี้แหละ <laughs> ตู้กาชาครับไป ก็ตู้กาชานี้นะครับ ถ้าเราสุ่มจนครบ 50 โลเนี่ยจะการันตีการ์ด 5 ดาวก็คือ 5 ดาวนี้ออกแน่นอน 1 ใบนะ แต่ว่าจะไม่ใช่หน้าตู้นะครับ คือลุ้นดวงล้วนๆล้วนๆเนาะแต่ว่าถ้าแบบการันตีจริงๆก็คือ 300 โลเนาะนะแล้วการ์ดครั้งนี้ก็มาในรูปแบบแบบออกเป็นเด็กแนวหน่อยเนาะถึงแม้จะภาพสวยก็จริงแต่ว่าการ์ดนี้ไม่ limited นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสุ่มหรือไม่สุ่มก็ได้เนาะเนี่ยดูไปมาเนี่ยไปมาเมื่อกี้เนี่ย เหมือนล็อกกะเลยนะ แต่มันไม่ใช่นะครับ เมื่อกี้น่าจะเป็นโมกะเนาะประมาณนี้ มาดูกันครับว่ามีใครกันบ้างนะ โอเคมา เริ่มต้นคนแรกนะครับ ก็คือทางด้านของ โทโม ลืมชื่อแล้ววะอะไรวะ <laughs> ตัวละครเยอะบางครั้งความจำเสื่อมชั่วคราวครับนะ โทโมเอะนะใช่ครับโทโมเอะนะครับจาก Afterglow เนาะก็ skill ก็คือ boost คะแนน 130% เป็นเวลา 7 วินาทีนะครับก็เป็นการ์ด5ดาวเนาะสำหรับโทโมเอะนะครับนี่ก็เป็นการ์ดเขียวนะเพราะว่า Event ครั้งนี้จะเป็น Event การ์ดเขียวนะนี่ส่วนชุดนี่ก็ถือว่าจัดเต็มนะครับออกเป็นเด็กแนวเลยนะครับนะแบบออกดูมันเหมือนวัยรุ่นสร้างตัวอะไรประมาณนี้สักหน่อยเนาะแต่ว่าไม่ได้มาก่อกวนนะครับนะ ส่วนภาพนี้นะครับก็คือโทโมเอะนะฮะกับทางด้านของฮิมาริจังนะฮะที่ถ่ายรูปเซลฟี่กันแล้วนี่คือภาพที่ระลึกเนาะ เป็นภาพรูปโทรศัพท์อะไรประมาณนี้เอาสักใกล้เลยนะเนี่ยดูดิ <laughs> ใกล้หน้าโทโมเอะมากเลยนะครับนะ มาส่วนคน2ครับก็คือทางด้านของน้องโมกะจังนะครับแหมเห็นภาพนี้แล้วเนี่ยผมนึกว่าจะเป็นน้องล็อกกะนะครับแต่มันไม่ใช่นะครับนะ อย่าให้สีเนี่ยมาหลอกตาเราเนาะอ่ะก็น้องโมกะนะครับ skill ก็คือ เพิ่มเลือดให้อีก 750 หน่วยเนาะแล้วก็ boost คะแนน 110% เป็นเวลา 7.5 วินาทีนะจ๊ะนี่ก็ภาพนี้นี่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมน้องโมกะจังถึงมาอยู่ใน ลักษณะแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็นรถเข็นในร้านซักรีดนะฮะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไม นั่นน่ะดีเนาะเป็นรถเข็นแบบเอาไว้ใส่พวกผ้าอะไรพวกนี้แหละครับในร้านซักรีดอะไรแบบอะไรประมาณนี้นี่แหละเนาะ อ่ะส่วนอันนี้ก็นี่แหละครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะฮะนะสำหรับน้อง โมกะจังนะครับใส่ชุด เพนกวินนะฮะแต่ทำไมตรงนี้นะฮะเนี่ยไอ้ตรงหมวกเนี่ยทำไมถึงมีน้องหมูเด้งอยู่ตรงนั้นด้วยนะฮะเนี่ยหมูเด้งเนี่ย <laughs> คือดูยังไงเหมือนหมูเด้งมากกว่านะแต่ว่าชุดเนี่ยเป็นชุดเพนกวินนะครับนะอยู่คู่กับทางด้านของฮิมารินะฮะหัวหน้าทีมของวง Afterglow เนาะนี่ก็ ใส่ชุด เพนกวินแต่หมวกเป็นหมูเด้งนะฮะประมาณนี้แหละครับ <laughs> อ่ะต่อไปครับก็คือทางด้านของรันจังนะครับโอ้รันจังนี่ skill ยาวหน่อยเนาะรันจังครับ นักร้องของวง Afterglow นะเป็นการ์ดสีดาวการ์ดเขียวเช่นเดียวกันนะส่วน skill ก็คือ เพิ่มถ้าเลือดของเราเนี่ย มีมากกว่า600หน่วยเนี่ยก็จะ boost คะแนนให้ 80% เนาะเป็นเวลา7วินะครับแต่ว่าถ้าเลือดของเราต่ำกว่า600เนี่ยจะเป็นการเพิ่มเลือดให้นะครับประมาณ500หน่วยนะนี่ส่วนภาพนี้ก็จะเป็นรันจังในวันพระอาทิตย์ตกใน ราว ตรงริมหน้าต่างนะครับริมหน้าต่างที่มีเนี่ยผ้าตากอยู่ประมาณนี้เป็นต้นนะ ส่วนภาพนี้นี่ ชัดเจนนะครับว่าทางด้านของรันนะฮะอยากได้ตุ๊กตานะครับนะแม่คือรันดูเป็นคนแบบคูลๆแบบนิ่งๆนะแต่ว่าก็ชอบของ น่ารักน่ารักเช่นเดียวกันนะโดยมีนี่ครับน้องโมกะนะฮะที่ <laughs> ชัดเลยนะฮะ กะจะถ่ายรูปแล้วก็เอาไปบอกคนอื่นนะฮะว่าร้านก็มีมุมน่ารักน่ารักเช่นเดียวกันนะเนาะมันก็น่ารักดีเหมือนกันนะประมาณนี้ อันนี้คือร้านเกมเซ็นเตอร์แน่นอนนะฮะแล้วก็มีตู้คีบตุ๊กตานะครับนะตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ยผมไม่เคยได้เลยนะฮะคีบก็ว่าวทุกทีเนาะ ประมาณนี้อ่ะก็นี่คือตู้กาชาสำหรับ Events ในครั้งนี้นะครับไม่ limited นะถึงแม้การจะดูค่อนข้างจะสวยเอาจริงถือว่าสวยสวยจริงๆนะแต่ว่าก็ไม่ limited นะครับนะโอเคสุ่มเนี่ยถึงวันที่ 21 ธันวาคมเนาะก็นั่นหมายความว่า Events ครั้งต่อไปจะเป็น Events สุดท้ายที่ผมจะรีวิวและเพราะว่า Event หน้าเนี่ยก็เดี๋ยวขอดูเวลาก่อนแป๊บหนึ่งว่ามันจะนั่นหรือเปล่ามันอาจจะมี เดี๋ยวดูสิ ไหนดูขอดูเวลาก่อน Events ต่อไปมันจะเริ่มวันที่ 21 ตรงกับวันเสาร์ วันเสาร์ถ้ามันมีเวลาปั่นเพียงแค่ 8 วันเดี๋ยวดูก่อน 21 ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 วัน โอเค ชัดเจน Events ต่อไปคือวันที่ 21 โอกาสจบก็จะเป็นวันที่28 เนาะใช่ไหมวะ2828 สมมุตินะว่า Event มันมีเวลา 8 วัน Event ครั้งต่อไปนะไม่ใช่ Event นี้นะ Event ครั้งหน้าเนี่ย มีเวลาปั่นให้แค่ 8 วัน วันที่ 9 พักวันที่ 30 Event มาหรืออาจจะเป็น 9 วันใช่อาจจะเป็น 9 วันอย่างเช่นจบวันที่ 29 30 พัก 31 Event ใหม่เริ่มก็คือ Event ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อะไรประมาณนี้ก็เอาเป็นว่า Event ต่อไปจะเป็น Event สุดท้ายที่ผมจะทำคลิปแล้วเพราะว่า Event ช่วงปีใหม่ผมไม่ได้ทำแน่นอนเพราะว่าไป ต่างจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกไว้ก่อนเนาะแต่ว่า วันที่ 22 นะครับ 22 ธันวาคมยังไง Event มาพอดีก็เดี๋ยวได้เจอกันอย่างแน่นอนนะ มาก็ประมาณนี้ครับโอเคผมมีตั๋วฟรีอยู่ประมาณ 5 ตั๋วช่างมันยังไม่สุ่ม โอเค ไปออกครับ แหมต้องพูดเยอะหน่อยเนาะเพราะว่ามันใกล้จะปีใหม่แล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนครับว่าช่วงปีใหม่ผมคงไม่ได้ทำคลิปรีวิวแน่นอนนะ ต่อมาก็คือเรื่องของรายละเอียด Event กันครับ
冬は寒いけど。
Event ในครั้งนี้นะครับจะจบวันที่ 19 ธันวาคมเนาะมีเวลาปั่นให้ 9 วันเป๊ะๆเลยครับนะก็ Event นี้นะก็เป็น Event Afterglow Only ครับของรางวัลมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยกันดีกว่านะนี่ ถ้าเราเก็บแต้มครบ 30,000 แต้มนะฮะเราก็จะได้เป็นการ์ดน้องฮิมาริผู้ยิ่งใหญ่นะครับเป็นการ์ด happy 2ดาวเนาะเอาไปฟรีๆนะส่วนถ้าเราเก็บแต้มครบ 50,000 นะเราก็จะได้สติกเกอร์หมูเด้งเอาไม่ใช่นะฮะเป็นสติกเกอร์ โมกะจังนะฮะที่ใส่หมวกหมูเด้งนะครับนะก็คือไอโมกะที่ใส่ชุดเพนกวินนี่แหละครับแต่หมวกเป็นหมูเด้งนะฮะประมาณนี้เอาไปสแปมกันเล่นๆเนาะ แล้วก็ถ้าเราเก็บแต้มครบ 150,000 นะเราก็จะได้เป็นการ์ดน้องซึกุมิจังนะเอาไปฟรีๆเป็นการ์ด3ดาวการ์ดลูกไฟนะ ส่วนเรื่องของ skill เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นด้วยทางด้านของซึกุมิจังนะฮะที่อยู่หน้าตู้ขายน้ำนะฮะไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะฮะส่วนหิวน้ำนะน้อง ก็เป็นการ์ด3ดาวการ์ดลูกไฟเนาะ skill ก็คือการกด boost จะกลายเป็น perfect ทันทีเนาะและเพิ่มคะแนนอีก 20% เป็นเวลา 8 วินาทีนะจ๊ะนี่แต่ชุดเนี่ยผมชอบนะเอาจริงนี่ แล้วก็อันนี้ ซึกุมิจังผู้ชอบ ผลไม้นะครับนั่นก็ถือว่าดีเนาะผลไม้รากไม้นะครับนะอย่างเช่นสตรอเบอรี่เสียบไม้อะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าลูกองุ่นอะไรเสียบไม้ก็ว่ากันไปเนาะ แล้วก็สุดท้ายครับก็คือทางด้านของฮิมาริจังนะ เป็นการ์ด2ดาวเป็นการ์ดยิ้มเนาะ skill ก็คือเพิ่มเลือดให้300หน่วยแล้วก็ boost คะแนน 10% เป็นเวลา8วินาทีนะจ๊ะนี่ส่วนชุดก็นี่แหละครับรอบนี้ฮิมาริจังใส่แว่นนะ <laughs> ฮิมาริใส่แว่นเนาะรอบนี้ เป็นแว่นรูปหัวใจเนาะ เป็นแว่นแฟชั่นนี่แหละนะครับนะโอเคประมาณนี้ครับเรียบร้อย ส่วนนี้ก็จะเป็นภารกิจของ Events ในครั้งนี้นะก็ให้เล่นเพลง Event full combo 1ครั้งได้ลูกไฟไป แล้วก็เหมือนเดิมทุกอย่างครับกด perfect ก็ได้ดาวได้เพชรไปฟรีๆนะแค่นี้แหละไม่มีอะไรหรอก โอเคส่วนอันนี้ก็สามารถเอามาแลกของได้ครับเหมือนเดิมทุกอย่างนะทั้งตัวอัพ skill ตังแล้วก็หินเอาไว้อัปเกรดการ์ดตัวละครอะไรพวกนี้แค่นั้นแหละครับ ไปออก ต่อไปเรื่องของการจัดทีมกันดีกว่าครับว่าเป็นไงกันบ้างนะการจัดทีม
冬のモカちゃんはお布団と
สังเกตครับว่าเพชรไม่ลดนะฮะแหม Event ครั้งที่แล้วเนี่ยโอ้โหการทางด้านของอาริสะ ดีมเฟสนี่น่าได้มากแต่สุดท้ายผมก็สามารถกั้นเอาไว้ได้ครับ <laughs> ทำอะไรผมไม่ได้ครับ
こういう日は
ยังเก็บเพชรต่อไปได้ครับผมนะ
あったかいおで。
มาครับ นี่คือทีมที่ผมจะใช้ใน Event ในครั้งนี้ก็ถือว่าพร้อมยิ่งกว่าพร้อมอีกเสียอีกนะเรียกว่าพร้อมยิ่งกว่าพาสเทลเสียอีกเพราะว่า Event นี้ ใช้การ์ดเขียวในการปั่นนะสำหรับวง Afterglow ครับซึ่งผมมีการ์ด Afterglow 5 ดาวถึง 3 ตัวละครเลยครับก็คือทางด้านของ โมกะจังนะครับ ซึกุมิจังแล้วก็ฮิมาริจังซึ่งซึกุมิกับฮิมาริจังนี่คือการ์ด Event เดียวกันเลยครับ <laughs> การ์ด5ดาว Event เดียวกันเลยก็เลยแบบว่าได้ใช้กันไปเลยเนาะ ส่วน4ดาวก็จะมีทางด้านของรันจันแล้วก็โทโมเอะนะครับนะก็2คนนี้4ดาวนะจ๊ะ แต่ว่าที่แน่นอนกว่านั้นก็คือเนี่ยครับเดี๋ยวให้ดูนี่ ไม่ใช่นี่ครับนี่ดู ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะฮะดูดิ <laughs> เนี่ยอันนี้คือการ์ดเดียวกันเลยนะเนี่ยไอเนี่ยการ์ดเนี่ยไอการ์ดนี้กับการ์ดเนี้ยเนี่ยสองการ์ดเนี้ย คือการ์ดเดียวกันครับไม่รู้จะเป็นไรไม่รู้เป็นไรออกมาซ้ำแบบโอ้โหบ่อยเกินไปนะฮะดูดิคือ4ใบอ่ะโอ้โห ก็แบบว่าเอามาย่อยเลยกันแล้วกันนะไป จัดการครับอัพไปเลยแล้วกันเนาะ นี่แหละครับผลจากการดองเนาะนี่ ก็อัพ skill การ์ดแบบไปเลยเนาะเป็นเลเวล4เนาะโอ้โหอ่ะยังไม่พอครับอ่ะ โอ้อันนี้ไม่เอา อันไหนดีวะ อันนี้ตัวใหญ่แล้วกัน50ใบโอเค เรียบร้อย5ดาว <laughs> เลเวล5ครับ เรียกว่าพร้อมสุดๆเลยเนาะสำหรับซึกุมิจังเนาะ Events ในครั้งนี้ไปจัดหนักจัดเต็มเลยโลก โอเคก็ประมาณนี้เนี่ยแหละครับ ส่วนอันนี้ก็ไม่ได้อัพนะไม่มีวุ้นทองเนาะ โอเคก็การจัดทีมใน Events ในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้ก็แล้วกันนะส่วนน้องโมกะก็ไม่ใช้แล้วกันผมขอใช้ซึกุมิแล้วกันเพราะว่าการ์ดนี่สวยงามจริงๆผมชอบด้วยเนาะโอเคเรียบร้อยครับสำหรับการ
最高の音楽を。
รีวิว Events ในครั้งนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน Events ต่อไปซึ่งจะเป็นคลิปรีวิว Events สุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับนะก็ subscribe ไลค์แชร์กันได้นะครับก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน Events ครั้งถัดไปกันแล้วกันนะก็กับผมกิฟต์ SakuraNene ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ